สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมวันนี้มาใส่เบ็ดครับผม ไม้โคตรสวยเลยครับนี่ ดูนะโอ้ยน้ำขึ้นครับ คลอง มันไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับแสคลองข้างหน้านี้สัก สักหลังหนึ่งนะครับนี่ นี่เขียด เหยื่อเขียดนะครับ แล้วก็เบ็ดสัก ยี่สิบหลังครับผม ใส่ดูเผื่อมีตัวนะ โอเคครับผมนี่ไม้สวยมาก ใส่ตอนนี้แหละประมาณนี้แหละโอเคครับ ฝั่งนู้นด้วยนะน่าจะใส่สักคันคันหนึ่งนะ โอเคครับผม ด้านนู้นก็จะหลังหนึ่งโอเคครับ ใส่แล้วหลังหนึ่งครับ ใส่ตรงนี้ครับผมนี่นะ แล้วก็จะใส่ฝั่งนู้นนะ หลังหนึ่ง ใส่ไดวิ่งนาสักหลังหนึ่งสองหลังนะโอเคครับ แล้วถ่ายให้ดูสักสองสามหลังนะโอเคครับผมว่าจะมีตัวไหมครับมาลองเทสหมายดูโอเคครับ หลังที่สองครับใส่เรียบร้อยแล้วครับผม หลังที่สามว่าจะใส่ในบิ้งนาตรงนี้นะตรงน้ำไหลตรงนี้นะสักอันนึงนะ โอเคครับผมว่าจะมีตัวปลาไหม เผื่อปลามันขึ้นมาหา จากคลองมาเข้ามาในบิ้งนามาวางไข่หรือยังไงครับผมโอเคครับผม ใส่ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับผมติดถนนเลยนี่ถนนอยู่ข้างนะ ว่าจะมีตัวไหมนะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกสองสามหลังแล้ว โอเคครับผม หลังหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับนี่ หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกันเลยโอเคครับผมเดี๋ยวใส่ในบิ้งนาสักฝั่งนี้สักหลังหนึ่ง โอเคครับผม อันนี้ก็หลังหนึ่งครับผมใส่ตรงนี้นะครับผมแต่เขียดไม่ค่อยดิ้นนะครับ มันมีปลาขยับอยู่ตรงนี้นะเผื่อมันมาซอ มันดูมันมาดูทางน้ำไหลนะก็เผื่อมันกินนะโอเคใส่ไว้หลังเดียวพอนะตรงนี้ โอเคครับผม ไม้นี้สวยมากครับผมนี่ ใส่ตรงนี้นะปากท่อนะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งบิ้งนานะ น่าจะโอเคนะครับผม เผื่อมีตัวโอเคครับผม ใส่ตรงนี้หลังหนึ่งครับนี่ครับ ใส่ตรงนี้หลังหนึ่ง แล้วก็ใส่ตรงนี้หลังหนึ่งครับป่าข้าว ตามดูว่าจะได้ตัวไหมครับ ผมปิดจ็อบแล้วครับผมวันนี้เดี๋ยวค่อยมายามครับผม โอเคครับ มายามเบ็ดครับผม รอบค่ำครับผม เบ็ดทั้งหมดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปลากินเลยสักตัวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมารอรอมาดูตอนตอนเช้าครับผมว่าจะมีตัวไหม โหเสียดายมากครับผม ได้ยินเสียงปลามันกัด แต่ว่ามันไม่กินเบ็ดนะครับ ปลาข้าวสวยมาก แต่ไม่มีตัว โอเคครับผม ตอนเช้า ค่อยว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มายามเบ็ดครับผม สภาพก็อยู่ข้างทางครับผม ยามมาได้ประมาณ สองสามหลังแล้วก็ไม่ติดครับ แต่มีหลังนี้ครับ เหมือนจะติดครับนี่ครับ ไปเดินไปดูครับผม นี่หลังนี้นะ ไอ้ เหมือนดิ้นเลย ไปยัง โอ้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  นี่นะนี่นะ อืออืออือนวบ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  อู้ไซส์สวยครับ อือ ไซส์สวยมากสวยมากสวยมาก อือแต่ว่ามันเป็นปลาดาบอะครับมันไม่ค่อย อ้วนเท่าไหร่นะครับแต่ขอเก็บครับผมโอเคครับ ยอดยอดครับผมได้ไซส์สวยอยู่โอเค มาหลังนี้ครับเหมือนมีตัวครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรครับงูหรือ ปลาครับ เมื่อกี้ยังดิ้นดิ้นอยู่นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ยปลาช่อนครับ <laughs> ช่อนเล็กครับเล็กมากเลยครับแต่ก็เอานะ โอเคครับผม หลังที่สองครับที่ติดปลา <laughs> โอเคครับ มาดูหลังนี้ครับเดินมาเหมือนไม่ติดครับ โอ้มองไปมองมา ติดตายเลยปลาอะไรเนี่ย เอ้า โอ้ปลาเนื้ออ่อนโดนอะไรโดนหา โดนข้างตัว ตายเลยครับ โอ้ โหโดนข้างตัวครับสงสัยเป็นเอาหางตีครับ นี่โดนข้างตัวเลย ไม่โดนปากแต่โดนข้างตัว โอเคถือว่าเกี่ยวครับผมโอเคครับ มาหมายนี้ครับหลังแรกเลยครับนี่เหมือนจะมีตัวนะเดี๋ยวดูก่อนนะมีตัวไหม มีมีมีครับมีมีมีน่าจะตายแล้วครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยตัวเล็กเกินครับ มาดูต่อครับผม ปลาช่อนไซส์นี้ครับ ตายไปแล้วครับ ถ้ามาเจอตอนกลางคืนนี้ผมไม่เอานะผมปล่อยนะนี่ ตอนเช้านี่คือต้องเก็บนะครับโอเคครับผม หลังนี้งอครับคันงงเลยแต่ไม่รู้จะมีตัวไหม ต้องดูครับต้องดูครับต้องลองดู ต้องลองดูนะว่าจะมีตัวไหมนะ จะมีตัวไหมนะครับนะครับ มีไหมเนี่ยตัวเนี่ย เอ้ย หลุดครับ น่าจะมีตัวนะอยู่นี่ ไม้สวยมาก มาครับสรุปสรุปครับผมใส่เบ็ดสิบห้าหลังเหยื่อเขียดครับได้ ปลาช่อน สามตัวตัวเล็กสองตัวใหญ่หนึ่งแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่ง ได้สี่ตัวโอ้ถือว่าคุ้มครับ ปลาช่อนตัวนี้คือ ไซส์เกือบ หกขีดเจ็ดขีดนะครับโอเคครับผม ถ้าอ้วนๆนี้โลแน่นอน ไม้ก็สวยๆเลย ฝั่งนี้ก็เป็นข้าว โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ